สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางมาฝากใครนะคะ ที่รอเลขเด็ดอยู่นะ วันนี้ก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันได้แล้วเนาะลอตเตอรี่ก็วางแผงแล้วนะคะงวดที่แล้วอ่ะให้มานะให้มา3993นะขายงัวมาซื้อนะคะงวดนี้ ไปขายนานะคะ ไปขายนามาซื้อแต่นะคะว่าอยู่ที่ความเชื่อและความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น มันมีเลขเด็ดมาหลายตัวนะคะสำหรับงวดนี้จ๋าก็เลย เห็นว่า เจ้าเนี้ยนะคะเขาบอกว่าเขาให้แม่นนะ4งวดแล้วนะคะ ให้มา4งวดแล้ว มาลุ้นกันว่านะคะ มันจะมาไหมงวดนี้นะคะงวดที่4เนี้ย จ๋าก็เลย เห็นหลายท่านนะคะถามจ๋ามาเหมือนกันว่าเริ่มที่จะมีตัวเน้นหรือยังนะคะแต่ว่ามาเจอ ของเจ้าเนี้ยจ๋าก็เอ้ยทำไมมันน่าลุ้นนะเพราะว่างวดที่แล้วให้ขายงัวเลยนะให้ขายงัวมาซื้องวดนี้นะคะไปขายนาเด้อนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลองลุ้นก่อนนะลองเอาไปลุ้นก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีแนวทางตัวไหนแล้วก็ชุดปลดหนี้นะคะปากกาแดงด้วยชุดปลดหนี้ปากกาแดงนะคะมีชุดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวถ้าหากว่า มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขหรืออะไรที่แบบว่า มันน่าลุ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจ๋าจะจัด มาบอกเพื่อนๆนะคะแล้วอีกอย่างนะคะชุดเน้นๆหนักๆอ่ะงวดนี้ก็มีนะคะมาให้เพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่างวดนี้มีตัวไหนบ้างนะ
สำหรับนะคะชุดแรกนี้นะคะจะเป็นชุดจัดหนักจัดเต็มเอาหนักๆเลยนะคะชุดบนจะมี925 2552หนักๆนะคะล่าง6116หนักๆเลยเช่นกันนะคะแต่เพื่อนๆจำไว้เนาะว่า25กับ61นี้นะคะเดี๋ยวจะสรุปให้นะ ชุดนี้นะคะร่างรัฐบาลไทยงวดวันที่1เดือน3 64นะคะเลขชุด2ตัวก็จะมี21กับ91เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่า9กับ6ตัวเดียวกันก็กลับหัวกลับหางด้วยเนาะเผื่อจะพลาดนะคะต่อมานะคะเลขชุดนี้เนาะจะเป็นชุด ที่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะงวดที่แล้วเข้า03และ39นะคะงวดนี้จัดให้มาเนาะจะเป็นเลขเบิ้ลทั้งนั้นเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องลองติด จะเป็นเลขตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะคะ งวดที่แล้วนะคะเข้า 603 นะ รัฐบาลไทยนะคะ ส่วนงวดนี้นะให้มา 696 695 แล้วก็ 692 นะคะ 3 ชุดแค่นั้นเนาะ ต่อมาเลขชุดนี้ชุดตัดวันที่ 1 มีนา 64 ล่าง 9 นะคะ 9669 9449 เน้นหนักเลย 9229 61 16 นะคะ เน้นรองก็ 91 กับ 09 ตัวกันนะคะ ต่อมานะคะ เลขนี้นะคะ บนนะคะวิ่ง 6 นะ เน้นหนักๆนะคะ 682 เน้นรองก็ 692 82 28 92 29 ลงวันที่ 20 กุมภานะคะ ก็ลงให้แล้วก็รีบจัดนะคะสำหรับเลขชุดนี้อยากได้รางวัลที่ 1ต่อมานะคะบน JP นะคะ งวดที่แล้วนะเข้า 03 นะคะ งวดนี้ให้มา 63 61 53 51อันนี้จะแค่เปลี่ยนแปลงตัวข้างหน้านะคะ แต่ก็ลองลุ้นดูแต่ 61 นี้นะคะ ส่วนมากจะเจอนะคะ 6153 นะ 5335 นั่นเอง อันนี้เพื่อนๆก็ชอบก็จัดได้นะคะ 4 ชุด สำหรับเลขชุดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า 39 นะคะ งวดนี้ให้มา 94 14 44 นะคะ 97 17 แล้วก็ 47 อันนี้นะคะจะรอผล เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันในวันที่ 1 มีนานี้นะคะ ว่าชุดไหนจะเข้านะ ต่อมานะคะเลขชุดนี้เนาะชุด 6 ตัวเลยนะคะ 19 10 69 นะคะ 6029 แล้วก็ 20 นะคะแอดเปิลเนาะงวดที่แล้วเข้า39 นะคะงวดนี้ 6 ชุดนี้นะ ก็เอาไปหาลุ้นลอตเตอรี่กันดู อันนี้เขาว่ากันนะคะ งวดที่แล้ว 39 ขายงัวมาซื้อนะคะ งวดนี้นะคะ ไปขายนามาเลยเด้อ61 นะคะ เลขฝันก็ลองลุ้นดูจะมาเข้าอีกไหมนะคะ งวดที่ 4 เนาะ อันนี้นะคะขายนามาเลย ชุดนี้นะคะล่างตรงสูตร 2 นะคะนี้พี่พรนะคะก็21 นะคะ ชุดเดียว 21 อันนี้เหมือนกันนะคะ 2 ตัวบนตรงหางเดียว 47 นะคะ อันนี้แค่ถ้าแค่ชุดเดียวหรือหางเดียวมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะลุ้นโชคอะเยอะมากนะ ในเมื่อ 2 ตัวบนไปแล้ว 3 ตัวบน 147 นะคะ บนหางเดียวจริงๆนะคะ 147 อันนี้ก็ต้อง ลองลุ้นดู อันนี้นะคะบนตรงสูตร2จริงๆนะคะนั่นก็คือ86นะคะก็ มาหลายชุดนะอยู่ที่เราเลือกอยู่ที่เราชอบหรือจะเล่นทุกชุดเลยก็ได้นะคะ ชุดนี้นะคะหาลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะไม่ใช่ชุดสรุปนะคะแต่ว่าให้หาเอาไว้ก่อนนะบ้านดินบอกตรงๆนะคะ14 44 11กับ74นะคะ25 15 98 91แล้วก็53เนาะก็จะหลายชุดอยู่ที่เราเลือกแต่ว่ายังไม่สรุปนะคะก็ต้องรอกันก่อน สายวิ่งนะคะตัวเดียวรางวัลที่1นะคะงวดวันที่1มีนาคมนะคะ งวดวันที่1กุมภาก็มี0นะคะต่อมามี3ต่อมามี7นะแอดใบหอมนะคะชุดเด่นงวดนี้นะคะส่วนมากนะคะแอดเขาตั้งใจจะให้บนนะคะ ออกล่างให้ล่างออกบนนะงวดนี้นะคะ3ตัวบน420นะ2ตัวบน20 2ตัวล่าง25 25มาแรงนะคะจะไปบนหรือเปล่านะสำหรับเลขล่างหรือแล้วก็เลขบนจะลงล่างไหมอันนี้เราก็ต้องรอลุ้นนะคะ สายวิ่งเช่นกันนะคะงวดที่แล้วนะ3 3ล้านนะคะงวดนี้5 5ล้านกับ8 8ล้านรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะว่าจะมาไหมนะคะ รัฐบาลเน้นล่าง95นะคะร่ำรวยโชคดีอันนี้ถ้าเน้นมานะคะก็อยู่ที่ เราชอบเนาะก็ยังไงก็จัดไปได้ ต่อมาวิ่งล่างมา1ตัวจะไม่ผิดงวดก่อนให้3กับ8งวดนี้1กับ2มาตัวลองลุ้นดูนะคะ1 1ล้าน2 2ล้าน ชุดนี้นะคะหนุ่มเมืองเลยนะคะอาจจะเคยให้ไปแล้วก็เอามาดูอีกรอบนะคะ692กับ2332นะคะ ต่อมานะคะโคชซุปเปอร์แม่นนะคะ นะคะจะแม่นอีกไหมให้มา8 8 0 8 1งวดที่แล้วให้มา3นะจะเป็น3839นะคะ สำหรับนะคะเอ้ยหราเนาะชุดเน้นนะคะ196 196นะคะ9669เนาะล่าง09นะ ก็อย่าลืมตัดตัวหน้าด้วยนะ19กับ16นะคะมันจะกลับนะคะตับจะแตกเนาะ ต่อมา ชุดนี้นะคะ เลขนี้นะคะ3ตัวบน397นะคะ4 3 8 7 8 9 2ตัวล่าง3 4 7 9แล้วก็84นะคะอันเนี้ยเพื่อนๆก็ตัดเอาเลยนะคะชอบก็ตัดเลยนะ มาดูฝันนะคะฝันมีโลงศพสีขาวคาดด้วยลายสีทองอยู่บนบ้านเลขที่4117นะคะอันนี้ตัดเลยตัดเล่นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะรัฐบาลไทยนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเราไม่ว่ากันนะคะก็อย่าลืมนะตัวนี้เราก็ขีดเส้นใต้เอาไว้ให้เลย ชุดนี้ชุดปลดหนี้นะคะตัวเน้น86 25แล้วก็26นะคะโดยทั้งหมดเลยก็6ชุดนะชุดปลดหนี้85 86 87 25 26แล้วก็89นะคะก็เน้นตัวไหนก็จัดไปนะคะเน้น3ตัวเท่านั้นนะ ต่อมา3ตัวตรงๆไม่ต้องกลับอันนี้เพื่อนๆดูเลยใครกลับตับแตกนะคะไม่ต้องกลัวตับแตกเนาะซื้อตรงๆไปเลยนะคะ จะได้โชคไปด้วยกันต่อมานะคะเลขมหามงคลนะคะเลขมหาเฮงนะงวดนี้ให้14กับ741กับ7ก็ตัวเดียวกันนะคะระวังไว้เลย ต่อมานะคะฝันนะคะคืนวันพระนะคะฝันแปลกนะคะว่าไปไหว้พระที่ไหนไม่รู้นะคะมีลุงแก้วด้วยแล้วมีเห็นตัวเลขนะคะนั่นก็คือ846 846เนาะเลขสวยด้วยนะคะก็ลองลุ้นดูเนาะ ชุดนี้นะคะจะเป็นเลขตอกย้ำนะคะล่างใช้ตัวนี้แทน61นะถ้า61นะคะหาไม่ได้หรืออั้นหรือซื้อไม่ได้ให้ใช้2992นะ6116ซื้อไม่ได้ให้ใช้2992อันนี้ก็คือเลขตอกย้ำนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปลุ้นกันนะคะในงวดนี้นั่นเอง1มีนาคม64นะคะ ชุดฟ้าผ่านะคะบน925 450 345ล่าง67 87 97แล้วก็17นะอันนี้ก็จะให้มานอกจากจะเป็นชุดวิ่งก็จะเป็นชุดเต็มเช่นกันนะคะสำหรับงวดนี้
หลังจากที่ชมไปแล้วนะคะ ชมคลิปไปเรียบร้อยแล้วก็ เป็นที่น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆท่านนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าดูตามทั้งหมดแล้วอ่ะ ตัวที่น่าจะน่าลุ้นนะคะ ก็จะมี25ใช่ไหม25กับ16นะอันนี้นะคะ ถ้าถามจ๋าว่าชอบไหมจ๋าก็ชอบนะ ก็ค่อนข้างที่จะมากด้วยนะคะ แต่35ก็ติดไว้นะ35ก็ติดไว้ แต่ถ้าใกล้วันเมื่อไหร่เดี๋ยวจ๋าจะมาสรุปให้นะคะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆนะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเราไม่ว่ากันนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ